ไอ้คนกำลังถามหาวัคซีนโควิดญี่ปุ่น ยังไม่ออกบ้างเหรอ ไม่มีบ้างเหรอ ญี่ปุ่นเขาใส่ใจกลัวถึงความปลอดภัยของมนุษย์เขาก็เลยผลิตออกมาช้า เรื่องราวเป็นยังไงกำลังจะผลิตออกมาแล้ว ไปดูกันเลย ข่าววัคซีนญี่ปุ่นกำลังจะมา มันจะเป็นรูปร่างแบบไหนมาดูกัน จากมหาวิทยาลัยโออิตะกำลังจะผลิตวัคซีนไวรัสโควิด ชื่อเลโปริกงนะครับ จะผลิตในเดือน 10 กลางเดือนออกมา จะเริ่มใช้แถลงเร็วก็คือประมาณกลางเดือน 10 ตุลานี้ครับ ได้แถลงข่าวออกมา
リコンは
ผู้ผลิตก็คือ VLPT Japan จะร่วมผลิตกับมหาวิทยาลัยโออิตะนะครับ ร่วมกันค้นคว้าวิจัยและผลิตออกมา ชื่อเลโปริกง เป็นยาที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น และมีจุดเด่นคือภูมิต้านทานจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ในร่างกาย นี่คือจุดเด่น ดังนั้นจึงใช้จำนวนวัคซีนที่น้อยกว่าที่เคยมีมาก่อนคือ1/10 เท่านั้น และมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นน้อยกว่า เริ่มต้นจากการทดสอบจากคน 45 คน
45人にワクチンを投与し。
เพื่อมาดูความปลอดภัยจริงๆเลยสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ